ก็คือการค้นพบศิลาจารึก หลักที่หนึ่งพ่อขุนรามคำแหง
โครงนี้บอกว่าสักราชคิดดังนี้ชอบขยันแปลว่าต้องขยันคิดหน่อย
อืม
มืดลับชนสามัญห่อนแจ้งมันลึกลับมากคนสามัญไม่มีวันรู้
คนทั่วไปไม่
และทำสิ่งนั้นให้ดี ที่สุด
ซีคอน 6 ทศวรรษแห่งการสร้างความสุขจะไม่หยุดแค่วันนี้
เราคุยกันมาสองคลิปว่าด้วยการรับรู้ประวัติศาสตร์
เราคุย
มีชื่อท่านผู้หนึ่งที่หลุดมาเยอะเหมือนกัน คือในหลวงรัชกาลที่สี่ สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระจอมเกล้าอยู่หัว
ซึ่ง เหมือนกับท่านเป็นรอยต่อใช่ไหมฮะเป็นจุด turning ของการรับรู้ประวัติศาสตร์ไทยของการที่เราจะเปลี่ยนจากโลกสมัยจารีตมาเป็นโลกสมัยใหม่เป็น modern
คือ ท่านคงไม่รู้พระองค์
ณเวลานั้น
นี่เป็น ทุกอย่างเวลาเราจำกัดความมันย้อนหลังกลับไปหมดแบ่งยุคแบ่งอะไรเนี่ยไอ้คนในยุคนั้นจริงเขาก็ไม่รู้หรอกเขาอยู่ในยุคไหน
ครับนั้นสิ่งหนึ่ง
นะฮะ แต่ว่า
ที่สำคัญอันหนึ่งเลยที่ เรารับรู้ เกี่ยวกับพระองค์ในเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ก็คือการค้นพบศิลาจารึก หลักที่หนึ่งพ่อขุนรามคำแหง
อ๋อผมกลับไปที่ตัวท่านก่อน
ครับ
ท่านน่าจะเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่ตรัสภาษาอังกฤษได้
อืม
อย่างคล่องแคล่วและไม่ใช่อังกฤษฝรั่งเศสลาตินอะไรเนี่ยท่านรู้หมด
อืม ครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยพระมหากษัตริย์เราเวลา ต้องปฏิสัมพันธ์กับต่างชาติจะผ่านล่าม
อืม อืม
นะฮะแต่นี่ท่านเรียนด้วยตัวท่านเอง
ครับ
และหลังจากนั้นท่านก็เป็นคนที่เอาครูฝรั่งเข้ามาในวังหลวงสอนลูกท่านทั้งหมดเลย
อืม
นะฮะเราคงรับรู้เรื่องแหม่มแอนนามีโอกาสเราจะมาคุยเรื่องแหม่มแอนนาก็ได้นะฮะ
ครับ ครับ
โอเคแล้วท่านก็เนื่องจากท่านบวช
อืม 27 พรรษา
คือประวัติท่านเนี่ยคือหลังจากรัชกาลที่2จบลงใช่ไหมฮะ
ครับ
โดยศักดิ์แล้วเนี่ยต้องเป็นท่านขึ้นมาเพราะท่านเป็นพระราชโอรสใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนั้นทานทรงผนวดอยู่เพราะอายุเพิ่งเต็ม20 แล้วก็เพิ่งผนวดอยู่เดือน2เดือนพอดียังไม่ได้ลาสิกขาออกมา
อืม ในเศวตฉัตร่ พอดี ครับ อืม อืม
ตอนนั้นก็โอเคแหละขุนนางที่เป็นผู้ใหญ่เวลานั้นคือสายตระกูลบุญนาคเนี่ยก็คุยกันแล้วบอกว่า
ครับ
ท่านยังไม่มีความพร้อมแต่มันมีคนที่มีความพร้อมมากกว่านี้ซึ่งเป็น
อืม
ก็เป็นเรียกว่าเป็นพระเชษฐาของท่านพี่ชายแต่ว่าเป็นลูกของเจ้าจอมพระสุ
อืม พระสนม
นะครับแต่ว่ามีบทบาทสำคัญในการรับราชการแล้วก็มีความรู้ความสามารถสูงก็คือ รัชกาลที่
ครับผม
3ก็ให้รัชกาลที่3ขึ้นมาเป็น กษัตริย์พระองค์ถัดมา
กษัตริย์อ่า
ส่วนรัชกาลที่4ก็ผนวดอยู่ก็ผนวดยาวไปเพื่อให้พี่สบายใจแล้วกันเอาเป็นว่า
ยาวไปเรื่อย ว่า น้องจะไม่ให้มีปัญหา
ไม่มายุ่งเรื่องพวกนี้แล้วก็จริงๆสองพระองค์นี้ก็ไม่ได้มีปัญหากันนะ
กับ
น้องก็ยินดีเพราะว่า คือตัวเจ้าฟ้ามงกุฎเนี่ยท่านก็คงชอบชีวิตที่
อืม
คือท่านเป็นนักวิชาการท่านเป็นปราชญ์
อ่า
ท่านชอบชีวิตที่มันจะอยู่กับเรื่องวิชาการอยู่เรื่องภาษาเรื่องอะไร
อืม
และการที่ท่านเป็นพระเนี่ยมันสะดวกกับการที่ท่านจะมีเวลาในการทำเรื่องพวกนี้
คือไม่ต้องคือละหน้าที่จะไปได้หลายอย่างที่จะวุ่นวาย
นะฮะ
ไม่ต้องทำงานอื่นว่าเถอะ
คือ ถ้า ท่านสมมติท่านลาสิกขาออกมาท่านก็ต้องมีตำแหน่งอะไรในวังแล้วมันคือท่านก็เลยเป็นอิสระพอสมควรจากการที่ท่านเป็นพระนี่แหละนะแล้วท่านก็ลงลึกในเรื่องศาสนา
อืม ครับ อืม ครับ
มีการตั้งธรรมยุติกานิกายขึ้นมามีการ
อืม
เสด็จธุดงค์ไปทางเมืองเหนือนะฮะเพื่อที่จะไปดูอะไรหลายๆอย่าง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ท่านก็คบหามิตรสหายต่างๆที่เป็นชาวต่างชาติ
ครับ
นะครับซึ่ง เป็นสาธุคุณโปรเตสแตนต์บ้างเป็นบาทหลวงคาทอลิกบ้างอะไรแบบนี้คือเป็นปราชญ์ของฝรั่งที่เข้ามาอยู่ไทยเวลานั้นโดยเฉพาะฝรั่งเศสอเมริกาแล้วก็อเมริกัน
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วมันมีช่วงเวลาหนึ่งที่ท่านก็ตัดสินใจว่าท่านอยากจะไปเห็นภาพเมืองเหนือ
อืม
ด้วยตัวท่านเองจริงๆคือท่านมีความเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยไง
ครับ
ทุกอย่างจะต้องประสบการณ์เชิงประจักษ์
ต้อง อ่า
ต้องเห็น ท่านก็ไปพร้อมกับคณะของท่านซึ่งเป็นพระ
ครับ
ทั้งหมดเลยแล้วกันนะฮะแล้วก็มี เลขาแล้วกันเราสมมุติว่าเป็นแบบนั้นคือพระผู้ติดตามผู้ช่วยท่าน ก็คือต่อมาได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชด้วยนะครับก็คือกรม
อืม
ปวเรศวริยาลงกรณ์แล้วกันนะครับ
อืม
ก็ไปด้วยตอนนั้นก็ต่างคนก็ต่างเป็นพระอยู่ที่ วัดราชาธิวาสหรือเมื่อก่อนเรียกวัดสมอลาย
อืม ครับ
วัดราชามาตั้งชื่อทีหลังเพราะว่า
อืมกษัตริย์ไปบวช
มีกษัตริย์มาประทับอยู่ที่นี่นะ ก็ไปเสด็จเมืองเหนือนะฮะไปหลายที่นะฮะก็นั่งเรือขึ้นไป
ครับ
แล้วก็จุดใหญ่เลยก็คือมีไปลงที่สุโขทัย
อ่า
เมื่อท่านกลับมาท่านก็เขียนบันทึก นะครับบันทึกการเสด็จเมืองเหนือแต่บันทึกของท่านเนี่ย
อืม
ท่านเขียนเป็นภาษาบาลีนะฮะ
อ่าเพราะอะไรต้องเขียนเป็นบาลี
ก็ตอนนั้นท่านเป็นพระแล้วท่านก็คงอยู่กับโลกของภาษาบาลีเยอะ
ครับ
ท่านเขียนเป็นภาษาบาลีหมดเลยแล้วตอนหลังก็มีการแปลกลับมาเป็นภาษาไทยอีกทีนึงมันเป็นแค่การบอกว่า
แปล
วันนี้มาถึงเมืองเนื้อเมืองแต่ไม่ได้มีรายละเอียด
อ่า
เป็นเหมือนเป็นบันทึกรายวันว่าวันนี้ไปไหนไปไหนอะไรแค่นี้เป็นการจดบันทึกโครงการเดินทางเท่านั้นเอง
บันทึกรายวันแบบว่าวันนี้ ครับ
ประเด็นคือคนที่ไปกับท่านด้วยคนหนึ่งคือกรมพระปวเรศวริยาลงกรณ์เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ มีการมาเขียนทีหลัง
อืม
หลังจากนั้นคือมาเขียนในช่วงรัชกาลที่ 5บันทึกย้อนกลับไปถึงเวลาที่มีการเสด็จเมืองเหนือในครั้งนั้น
อืม ว่า
ว่าท่านไปทำอะไรบ้างและท่านเอาอะไรลงมาบ้าง
อ๋อ อ่า
นี่คือประจักษ์พยานผู้อยู่ในเหตุการณ์
อืม
นะครับ ทีนี้ประเด็นคือตอนที่ท่านไปเนี่ยมันอยู่ในช่วงรัชกาลที่3เพราะท่านเป็นพระอยู่
อืม ครับ
นะครับ พอท่านขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่4เนี่ย2394นะฮะ
อืม
ขึ้นมาปุ๊บ หลังจากนั้น4ปีคือ2398
อืม
เซอร์จอห์นเบลลิง
มา
จาก เป็นตัวแทนของพระควีนวิกตอเรีย
ราช วิกตอเรีย
มาเมืองไทยนะครับ แล้วท่านก็เลย ตัดสินใจคือการจะมาไม่ใช่มาอยู่ดีผมรู้มันเป็นโปรโตคอลที่รู้อยู่แล้วมา
ใช่รู้แล้วต้องแจ้งก่อน
มีโอเค
ว่าจะมาแล้วก็ต้องสื่อสารอะไรกันบางอย่างก่อนหน้า
แล้วท่านก็เหมือนกับว่าในที่สุดเนี่ยท่านก็ได้พอมาถึงโอเค เหตุการณ์ การมาถึงของเซอร์จอห์นเบลลิงไปดูได้ในเรื่องทวิภพนะฮะเราทำละเอียดละออเลยนะฮะ
<laughs> มีซีน สวยงาม
เป็นฉากที่ละเอียดมากโอเค พอเซอร์จอห์นเบลลิงกลับไปเนี่ย ท่านก็มีพระราชเลขาที่เราเคยพูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วในตอนก่อนๆนะฮะว่าจดหมายไปถึงเซอร์จอห์นเบลลิง
ครับ อ่า
ว่าท่านกำลังในจดหมายฉบับนี้จะบอก2เรื่องใหญ่ๆคือบอกว่ากำลังกับน้องชายกำลังจะเขียนพงศาวดารขึ้นมาใหม่
ครับ
กับ2ก็คือ เรากำลังแปล จารึกที่เราได้มาจากเมืองเหนือ
อืม
บอกแค่นี้ว่าจารึกที่ได้มาจากเมืองเหนือ
จะอะไรสักอย่างจากเมืองเหนือ
เป็นและเราได้มอบสำเนามาด้วย
อืม
พร้อมคำแปลเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
อันนี้คือจดหมายส่วนตัวแล้วส่งไปให้เซอร์จอห์นเบลลิง
อ่า หมายถึงว่าหลังจากที่เซอร์มาแล้วกลับไปแล้วกลับไปฮ่องกงอะไรของท่านไปแล้วไปจีนอะไรสักอย่างแล้ว
กลับแล้ว กลับไปแล้ว กลับไปจีนหรืออะไรก็แล้วแต่ พร้อมตำแหน่ง ที่เราตั้งเป็นพระยาสยามานุกูลกิจสยามมิตรมหายศ
สยาม มหายศ
เอกอัครราชทูตไทยประจำยุโรปพระองค์แรกคนแรกตั้งเอาใจเซอร์จอห์นเบลลิงเลย
<laughs> คนแรก เซอร์น่าจะงงนิดนึงแบบ เหรอเออโอเคเป็นก็ได้
ก็กลับไปแล้วก็ส่งนี้กลับไปแล้วก็ในที่สุดเนี่ยเซอร์จอห์นเบลลิงเนี่ยก็ไปเขียนหนังสือ
อ่า
บันทึกการเดินทางมาสยามนี่แหละ
อืม
แปลเป็นไทยมา2เล่มหนาปึกเลยนะฮะ
อืม
บันทึกรายละเอียดหมดเลยทุกอย่างมันเป็น report
อืม
รายงานที่จะต้องส่งไปให้กับพระราชินีวิกตอเรีย
ราชินี
เซอร์จอห์นเบลลิงดันเอาจดหมาย
อันนี้ส่งไปด้วย
และสำเนา จารึก พิมพ์ลงไปในหนังสือด้วยเราถึงรู้ไง
อืม อ่า
ในจารึกเนี่ย รัชกาลที่4ท่านก็คัด
อืม
คือลอก ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งลงไปด้วย
อืม
ไม่ได้ทั้งหลักนะฮะแต่ว่าด้านแรกนะ
ครับ
ลอกลงไปพร้อมถวายคำแปลเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยเลย
หมายถึงว่าลอกนี่คือลอกด้วยอักขระวิธีแบบ
คัดเลย ค
ที่อยู่ในัจารึกเลย
ดออกมา คัดจารึกลงไปในสำเนา
อ่า
แล้วแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ด้วย
อื ม
My father name my brother name
อืม
my father name ขุนศรีอินทราทิต my mother name นางเสือง my elder brother name บางเมืองแปลเรียบร้อยหมด
บ้านเมืองใด
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่นักประวัติศาสตร์สมัยหลังก็มาคุยกันด้วยความสงสัยว่า จารึกอันนี้ประเด็นที่หนึ่งก่อน จารึกเนี่ยกว่าเราจะแปลได้จนครบถ้วนเนี่ยต้องรอให้จอร์จเซเดเข้ามานะสมัยร .6 นะ
ๆอืม
ผู้เชี่ยวชาญภาษาตะวันออกโบราณเนี่ยกว่าจะถอดความได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์
ครับ
แต่รัชกาลที่4เนี่ยท่านเพิ่งเจอ เอากลับมาท่านแปลเป็นภาษาอังกฤษเลย
ไวมาก
ไวมากนะครับข้ามขั้นเลย
อืม
2คือ ขณะที่ท่านคัดลอกลงมาในสำเนามีการเปลี่ยนตัวสะกด
อืม
ของจารึก
ยังไง
เช่นจากสระอิเปลี่ยนให้เป็นสระอีอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะแล้วมีการแบ่งวรรคตอนใหม่
อืม
เช่นสมมติ คืออาจจะหน้ากระดาษมันแคบกว่าหน้าของหิน
ฮะ
หินนี่บรรทัดจะยาวใช่ไหมครับแต่พอเขียนลงในกระดาษแล้วเนี่ยมันไม่จบบรรทัด
อืม
มันต้องมีการตัดข้อความเพื่อไปขึ้นบรรทัดใหม่
ขึ้นบรรทัดใหม่
ประเด็นคือท่านตัดเนี่ยไม่ตัดผ่ากลางคำเลยนะฮะ
อืม
คือจบคำแล้วถึงตัดคือแสดงว่าท่านอ่านออกหมด
อืม
ใช่ไหมฮะท่านต้องอ่านออกหมดท่านก็ตัดไม่มีแบบ สมมติ คำว่าสมมติคำว่าพระเจ้าอย่างเงี้ยไม่ไปตัดพระแล้วมาเจ้าทีหลังก็ตัดครบคำ
อืม
แล้วมีการแก้ตัวสะกดเล็กน้อย
อืม
เป็นจุดๆซึ่งอันนี้เป็นเรื่องน่าสงสัยว่าทำไมท่านลอกมาแล้วท่าน
รู้ได้ไง
รู้หมดเลย แล้วการที่ การส่งพระราชทานเอกสารโบราณของสยามเนี่ย
อืม
ไปให้กับชาวต่างชาติซึ่งเป็นเจ้าอาณานิคม แล้ว มันก็มีความน่าระแวงว่าอังกฤษก็คือเราก็ไว้ใจไม่ได้นะฮะ
ก็หึมหึมอยู่แหละอ่ะ
มันเป็นการเปิดเผยเบื้องหลังของสยามส่งให้กับ
เรื่องราว ได้อย่างไรทำอย่างนี้มันผิดนะเนี่ย
อริราชศัตรู ว่าที่อริราชศัตรู
<laughs>
ว่าเฮ้ยมันก็แสดงว่ารัชกาลที่4ท่านต้องอ่านหมดแล้ว
อืม
และรู้ว่ามันเป็นประโยชน์กับสยาม
แน่ๆ
ถึงส่งไป
อ่า
อยู่ดีๆคุณจะส่งเอกสารโบราณซึ่งมันอาจจะเป็นภัยสมมุติเอกสารโบราณในนี้มันมีข้อความบอกว่า
อืม
สยามเนี่ยเคยเป็นเมืองขึ้นของพม่ามาก่อน
อืม
เอาอังกฤษยึดพม่าแล้วก็เคลมสยามได้ใช่ไหมฮะ
อืม
โอเคก็ส่งไป ประเด็นมันคือศิลาจารึกหลักที่หนึ่งเนี่ยมันมีข้อความ ที่น่าประหลาดอยู่อันหนึ่ง ซึ่งมันผิดธรรมเนียมจารึกโบราณ
นั่นคือ
ข้อความการเคลมดินแดน
อืม
ทิศเหนือจะหลด
ตรงไหน
ทิศตะวันออกจะหลดแม่น้ำโขงทิศตะวันตกเทือกเขาตะนาวศรีทิศใต้ลงไปถึงนคร
ซึ่งด้วยคอนเซปต์ของรัฐโบราณไม่มีการกำหนดเส้นเขตแดนยังไม่มีการกำหนดเส้นเขตแดน
ประเด็นคือสมมติกำหนด เราก็ต้องไปเช็คว่าในยุคสมัยของพ่อขุนรามคำแหงหรือในสมัยสุโขทัยช่วงนั้นเนี่ย สุโขทัยมันมีอิทธิพล ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ไหม
ขนาดนั้นแล้วเชียวหรือ
เพราะเราลงมานี่มันก็มี
อยุธยา
สุพรรณลพบุรี มีรัฐอิสระเต็มไปหมดซึ่งแต่ละรัฐนี่ก็ถือว่าใหญ่ทั้งนั้นนะฮะ
อ่า ใช่ ครับ
รัฐทางลพบุรีหรือที่ในจารึกหลักที่2เนี่ยเราเรียกพวกขอมสบาดโขนลำพงเนี่ย
อืม
ยังเคยยกไปรบกับสุโขทัยเลยด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าสมัยพ่อขุนรามนี่กว้างใหญ่ไพศาลมาก
อืม ลงถึงใต้อ่ะ
แล้วบอก ลงถึงนครเลย ซึ่งอันนี้มันก็เลย กลายเป็นเหมือนกับ จุดหนึ่งที่มันมหัศจรรย์
อืม
และอาจจะน่าจะเป็นจุดใหญ่ที่ เราคุยกันบอกว่าเอ๊ะหรืออันนี้แหละคือ key message
<laughs>
ของรัชกาลที่
ที่อยากให้รู้ที่อยากให้ฝรั่งรู้ว่า
4ที่อยากให้รู้ เรา
แผ่นดินนี้
มายาวนานแล้วนะ
มันตรงไหนและ มีขอบถึงตรงไหน
มายาวนานแล้ว
อย่างยาวนาน
เพราะว่าถ้าใต้นครลงไปเนี่ย
เป็นมาลายู
มันก็เป็นมาลายูอาจจะมีเรื่องปัตตานีมีอะไร
แล้วก็ยังไม่เรียบร้อยดีในสมัยพระองค์ท่าน
ยังไม่ลงตัวดี นะฮะก็ส่งไป นะครับซึ่งแล้วก็เนื้อความ ในจารึกอันนี้คือ message ที่จะส่งให้กับเซอร์จอห์นเบลลิงนี่จากการตีความ
อืมอืม
รุ่นสมัยหลังนะฮะ ที่ประเด็นมันก็เลย จากนั้นก็ไม่มีใครรู้เรื่องจารึกหลักนี้
อืม
คนที่รู้คือคนที่ไปกับท่าน
อืม
แต่ทีนี้ประเด็นมันคือหลังจากสิ้นรัชกาลท่านแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็หายไม่มีใครรับรู้จบอยู่แค่นี้เพราะมันเป็นจดหมายส่วนตัว
อืม ครับ
มันเป็น inside job
อืม
ไม่มีใครรู้เลย จนกระทั่งวันหนึ่งในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยก็มีคนไปเจอศิลาจารึกอันนี้อยู่ในพระบรมราชวัง
อืม
แล้วก็เหมือนกับคงมีการสอบถามกันแล้วก็มีการเล่าต่อกันว่ารัชกาลที่4เนี่ยท่านนำมาจากสุโขทัย
อืม นิดนึงก่อนคือ คำว่า inside job ก็คือท่านทำของท่านไม่รู้แหละว่าท่านเจอจริงไม่จริงไม่รู้แต่การแปลเนี้ยท่านไม่ได้บอกให้ใครรู้ด้วยมันเป็นสิ่งที่ท่านกับ
ไม่รู้ ไม่มีเผยแพร่ไม่มีเผยแพร่ เซอร์จอห์น
ราชสำนักอังกฤษกับคือเซอร์จอห์นตัวแทนราชสำนักอังกฤษอะรู้กันแค่นี้ แต่รู้เพื่ออะไรก็เรื่องของท่านแหละ
คือประเด็นมันคือมันจะไม่มีใครรู้เลยถ้าเซอร์จอห์นไม่เอาทั้งหมดนี้ไปพิมพ์ในหนังสือตัวเองเพราะว่าเจตนาเซอร์จอห์นคือเป็น
แต่คนสยามไม่ได้รู้ด้วย อ่า
report ถึงกษัตริย์
ครับ
อังกฤษนะฮะควีนวิกตอเรีย แล้วเอกสารฉบับนี้ตอนหลังมันก็เข้ามาในเมืองไทยหนังสือเซอร์จอห์นเนี่ยแล้วก็
อืม
มันก็เลยทำให้คนไทยที่อ่านอังกฤษออกบ้างในยุคก็เลยพอรู้อ๋อมันมีอันนี้อยู่
อืม
ก่อนนั้นไม่มีใครรู้เรื่อง ใช่ไหมฮะพอ มี พระแท่นมานังคศิลามี
ใด
ทีนี้ มันสมัยก็มีผู้ไปเจอศิลาจารึกนี้ ในพระบรมราชวังก็เก็บอยู่ที่มุมนึงนั่นแหละ
ๆอืม
ก็เอามาบอกว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่รัชกาลที่4เนี่ยท่านนำมาจากสุโขทัย
อืม
นั่นคือเมสเซจหรือข่าวสารแรกของศิลาจารึกที่เรารับรู้กันว่ารัชกาลที่ 4นำมาจากสุโขทัย
ซึ่งกรมพระปวเรศได้พูดถึงด้วยไหมยังนะ
อย่าง กรมพระวเรศยังไม่ได้เขียนอะไรเลย
อ่า
จากนั้นมาเนี่ยกรมพระปวเรศเนี่ยก็คงได้อ่าน
อืม
แล้วคงมองแล้วว่า ความเข้าใจเพราะว่าจริงๆรัชกาลที่4เนี่ยพอเราอ่านจากที่ส่งมาให้เซอร์จอห์นท่านก็อยากให้เซอร์จอห์นเข้าใจแบบนี้แหละ
อืม
นะฮะ ในที่สุด กรมพระปวเรศซึ่งตอนนั้นท่านคือพระอุปัชฌาย์ของรัชกาลที่5ด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ท่านก็เลยตัดสินใจเขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาเพื่อเป็นถวายพระราชกุศลแด่
หรอสิ
รัชกาลที่4ที่สิ้นไปละเพราะตอนนั้นมันคือเข้าสู่ยุคร.5แล้ว
อืม ครับ
แล้วท่านก็เป็นสมเด็จพระสังฆราช
อืม
ท่านก็เขียนหนังสือชื่อว่าอภินิหารการประจักษ์
อืม
การประจักษ์คือการได้ไปพบ
ได้เจอได้เห็นด้วยตา
ได้เจอ แล้วเนื้อความมันคือการบันทึกการเดินทางเที่ยวนั้นนั่นแหละ
อืม
และบอกว่ารัชกาลที่4นำของลงมากรุงเทพ2อย่าง
อืม
1คือกระดานหิน
ขดานหิน
2คือจารึกภาษาเขมร ซึ่งปัจจุบันจอร์จเซเดลันนำเบอร์ให้เป็นหลักที่ 4เป็นศิลาจารึกเป็นภาษาเขมร
อืม อืม ไม่มีพูดถึง
ไม่มี
ศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง
แต่ในหนังสืออภินิหารการประจักษ์ นี่คือจบเนื้อความบันทึกนั้นแล้วว่าเอาของลงมา2อย่างนะฮะแล้วก็โอเคมีรายละเอียดว่าตอนที่ไปเจอกระดานหินเนี่ยท่านก็เสด็จขึ้นไปยืนบนกระดานหินแล้วก็บอกว่าให้ไปอยู่กลางป่ากลางเขากันทำไม
อืม
ไปอยู่พระนครด้วยกันจะได้ฟังเทศฟังธรรมด้วยกันแล้วก็ให้คนขนกระดานหินนั้นลงไป
อืม
ซึ่งกระดานหินนี้ก็เป็นปมปริศนาว่าคือตรงไหนแต่จริงๆผมมีคำตอบอยู่แต่ว่าอาจจะไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะฮะโอเค
ครับ คุณว่าที่ตอนนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์พระแก้วหรือเปล่าอันนั้น
อยู่พิพิธภัณฑ์วัดพระแก้วก็คือพระแท่นมนังคศิลา
<laughs> เออไปดูได้ไปดูได้
แต่ว่าที่มาของที่ตอนอยู่สุโขทัยอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวไว้
อ่าไว้อีกสักตอนในอนาคตเรามาคุยเรื่องนี้กัน
มีโอกาสจะพาไป โอเค
อ่า
ก็บอกมีสองอย่างแต่ว่าอยู่ดีๆ เนื้อความเนี่ยก็สวิตช์แบบว่าเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว
ครับ
สลับฉาก ไปเขียนบอกว่าศิลาจารึกภาษาไทยเนี่ย
อืม
ก็หมายถึงหลักที่หนึ่งเนี่ย มันมีกลเลขอยู่
กลเลข กลก็คือกลเลขก็คือตัวเลข
แล้วท่านก็ประทานสูตรกว้างๆวิธีการถอดรหัสกล
นี่คือกรมพระ
กรมพระปวเรศวริยาลงอยู่ในหนังสือเล่มเดียวกันแต่ขึ้นเป็นบทใหม่ไม่ขึ้นบทใหม่คือขึ้นย่อหน้าใหม่แล้ว
ปวเรศ อืม อืม อืม
เรื่องก็ตัดไปอีกฉากหนึ่งเลย
อืม
แล้วก็บอกว่าไอ้กลเลขเนี่ย แล้วท่านก็ประทานเป็นโครงมา
อืม กลเลขคืออะไรครับ
กลเลขคืออะไรก็คือ ท่านก็เขียน วิธีการถอดรหัส คือเลขศักราชที่ปรากฏอยู่ในจารึกหลักที่หนึ่งว่ามันเป็นกลเลข
อืม หมายถึงว่าเลขที่เป็นระบุปีต่างๆว่าปีไหนถ้าพ่อขุนรามขึ้นครองราชย์อะไรใด
ปีไหนประดิษฐ์อักษรไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปมันมีอยู่อย่างน้อยที่สุด
ๆฮะ
3-4 จุด
อืม
นะฮะแล้วท่านก็บอกว่ามันเป็นกลเลข
อืม
นะฮะแล้วเสร็จแล้วอยู่ดีท่านก็ประทานโครงสุดท้ายซึ่งอันนี้คือเป็นลายแทงเลย
อืมว่า
โครงนี้บอกว่าศักราชคิดดังนี้ชอบขยันแปลว่าต้องขยันคิดหน่อย
อืม
มืดลับชนสามัญห่อนแจ้งมันลึกลับมากคนสามัญไม่มีวันรู้
คนทั่วไปไม่อืม
ไทยไอ้มืดลับชนสามัญห่อนแจ้งใช่ไหมฮะ ไทยถือว่าสำคัญกลเลข
อืม
แยบยลคนเก่าแกล้ง กล่าวอ้างคนไกล
อ่า
ไทยถือว่าไอ้ตัวเลขพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วมันเป็นเรื่องที่แยบยลมาก
อืม
ที่คนเก่า
อืม
แกล้งคนเก่าคือรัชกาลที่แล้ว
อืม
กล่าวอ้างคนไกลคนไกลคือ
คนไกลๆก็คือพ่อขุนรามท่าน
พ่อขุนราม
โดยรวมหมายความว่า
อันนี้คือปริศนาที่กรมพระปวเรศวริยาลงกรณ์อดีตเจ้าอาวาสวัดบวรอดีตสมเด็จพระสังฆราชและผู้ให้กำเนิดพระกิ่งบวรเรศเนี่ย
และผู้ร่วมเดินทางไปครั้งนั้นกับ
ไปครั้งนั้น
ต.4ด้วย
แล้วก็เป็นคนที่แปลจารึกในระดับหนึ่งออกมา
อืม
นะครับได้เขียน หลังจากมีข่าวสารออกมาว่า รัชกาลที่4เป็นผู้นำลงมาท่านก็เลยบอกรัชกาลที่4นำมาแค่2คือกระดานหินกับจารึกภาษาเขมรซึ่งคือหลักที่ 4แล้วก็อยู่ดีๆก็มาบอกว่าไอ้จารึกภาษาไทยหลักนี้เนี่ย
อืม อืม อืม
มันมีศักราชที่มันเป็นกลเลขอยู่
เป็นกลอยู่ ต้องแกะต้องแงะนิดนึง
แล้วประโยคสุดท้ายของโครงก็บอกว่าคนเก่าแกล้งกล่าวอ้างคนไกล
อืม
มันก็เลยกลายเป็นแบบตีความมันใหญ่เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วประเด็นคืออภินิหารการประจักษ์อันนี้เนี่ย มันเป็นหนังสือที่ก็ไม่ได้เผยแพร่มากนักนะคนก็ไม่ได้ไป แต่ตอนหลังก็เริ่มมีคนเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่า หรือมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆ
แล้วมัน
คือจารึกหลักนี้อาจจะทำในสมัยหลังก็ได้นะ
อืมด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างที่สำคัญกับประเทศชาติ
ตอนนั้นเราคุยกันในหมู่คนศึกษาเรื่องนี้เราก็บอกว่าเราใช้ศัพท์หนึ่งคำว่าบวรนิเวศ connection
<laughs>
เพราะว่า วัดบวรเนี่ยก็คือรัชกาลที่4ใช่ไหมฮะ
อืม
เป็นเจ้าอาวาสพระองค์แรก
ครับ
นะครับแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็วัดบวรเนี่ยก็เป็นที่เกิดของมีแท่นพิมพ์ครั้งแรก
อ่า
ระบบเรียงพิมพ์ มีการตีพิมพ์ คำ พระไตรปิฎกเป็นอักษรอริยกะ
อืมที่ท่านประดิษฐ์
ซึ่งท่านประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วก็ไม่มีตัวเชิงไม่มีบนล่างเป็นเหมือนใช้อักษรโรมันมาเรียงแต่ใช้อ่านเป็นภาษาบาลี
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็ วัดบวรเนี่ยในสมัยสัก 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยเคยออกหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมา
อืม
ตอนนั้นเนี่ยบรรณาธิการที่ดูแลทั้งหมดเนี่ยคือพระเจริญสุวัฒโน
อ่าที่ต่อมา
ซึ่งต่อมาคือสมเด็จพระญาณสังวร
องค์ก่อน
ที่สังฆราชองค์ที่แล้วนี่เองนะฮะเป็นบรรณาธิการหนังสือเล่มนี้ชื่อหนังสือประชุมพระราชนิพนธ์รัชกาลที่
ครับ อืม
4เพื่อถวายพระเกียรติรัชกาลที่4ในฐานะ เจ้าวาดพระองค์แรกของวัดบวร
อืม
ในหนังสือประชุมพระราชนิพนธ์รัชกาลที่4แปลว่ารวมงานเขียนรัชกาลที่
อืม
4บทที่1จารึกพ่อขุนรามคำแหง อันนี้คือเหตุการณ์เมื่อ
หมายความว่าอะไร
40กว่าปีที่แล้ว50 ปีที่แล้วนะฮะ
นี่เอง
แล้วก็โอเคมีพระราชนิพนธ์เรื่องอื่นๆของท่านตามมาแต่บทแรกเลยแล้วเราก็ไปเปิดอ่าน
อืม
พ่อกูชื่อศรีธราทิตก็คือจารึกหลักที่1ทำไมมาอยู่ในประชุมพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 4
เขากำลังจะบอกอะไรกับเราหรือเปล่า
มันไม่ใช่หลักฐานนะอันนี้พยานแวดล้อมว่าทำไมมันชี้นำไปแบบนี้
อ่า อืม อืม
อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องลึกลับแต่โอเคแหละในตัวจารึกเองมันมีปัญหาเยอะ สมมติเราไม่ได้บอกว่าเป็นรัชกาลที่4 เป็นคนทำนะเช่น
เช่นได้ไหมเช่นได้ไหม
มันมีอันนึงที่ผมรู้สึกว่ามันประหลาด ผมต้องคุยกันก่อนว่าเวลาเรานึกภาพประวัติศาสตร์ในอดีตเนี่ย เราต้องนึกให้ออกว่าสมมติเขาสร้างเอกสารขึ้นมาหนึ่งฉบับเนี่ยเขาทำให้ใครอ่าน
อืม ตอนนี้เราก็ชัดเจนว่าเขาทำให้เซอร์จอห์นมาริงอ่าน
สมมติในจารึกมันมี keyword ที่ไม่ใช่ keyword แล้วกันเป็นวรรคที่เราจำกันนี้ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
อืม
เมืองสุโขทัยนี้ดีในน้ำมีปลาเนี่ยคำถามนี้คือประโยคนี้เขียนให้ใครอ่าน เขียนให้ล้านนาอ่านเขียนให้ลพบุรีอ่าน
อืม
เขียนให้ล้านช้างอ่านหรือเขียนให้ทางพม่าหงสาวดีอ่าน
เออ หมายถึงถ้าเกิดพ่อขุนรามเป็นคนเขียนใช่ไหม
ใช่ ประเด็นคือในดินแดนรอบๆเนี่ยดินแดนไหนที่ในน้ำไม่มีปลาในนาไม่มีข้าวอุดมสมบูรณ์หมด
อืม ใช่
ในภูมิภาคนี้ หรือ เข้าใจไหมครับมันเหมือนเป็นประโยคที่
อ่า
มันควรจะเขียนคือเราเขียนเนี่ยมันต้องมีจุดประสงค์ว่าเขียนมันเก็บไว้ หรือเขียนให้ใครอ่าน
อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้อันที่หนึ่งก่อนนะฮะแล้วมันจริงมีอีกหลายประโยคมากเลยนะที่
ครับ
เขาต้องการสื่อสารกับใคร
อ่า
ที่บอกว่าดินแดนสุโขทัยไปถึงไหนอันตอนไหนเนี่ย
ใดๆพูดกับใคร
พูดกับใครนะฮะเพราะว่าลงมามันก็มีเต็มไปด้วยดินแดนย่อยๆล้อมรอบเต็มไปหมด สองก็คืออย่าง มีการพูดเรื่อง งานเผาเทียนเล่นไฟ
อืม
อะไรเขาใช้คำว่าเผา ฝูงชนเบียดเสียดเข้ามาดูท่านเผาเทียนท่านเล่นไฟเขาท่านก็คือพ่อขุนราม
อืม อืม
ฝูงชนเข้ามามุงดูกษัตริย์ทำพิธีศักดิ์สิทธิ์เผาเทียน
ได้ยังไง
มันเป็นบริบทที่ประหลาดที่สุด
เออ เข้าถึงตัวได้ยังไงขนาดนั้นเป็นไปไม่ได้
กษัตริย์โหคุณเข้าไป เหมือนกับไปมุงไปดูงานพิธีเหมือนเราไปดูงานเหเรือหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นได้ในยุคนี้
ไปมุงดู อืม
แต่ในยุค700กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไง
อืม
ที่ราษฎรไพร่ทั้งหลายเนี่ยจะไป เบียดเสียดกันเข้าไปด้วยนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องประหลาด
อืม
แล้วก็มีประโยคที่ประหลาดประหลาดเช่นมีประโยคหนึ่งเลยนะถอดความเป็นภาษาปัจจุบันแล้วก็คือ
อืม
ชาวสุโขทัย มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา
อืม
อาจารย์มหาพอมีความรู้เรื่องภาษาไทยบ้างไหม
ครับ
ชาวสุโขทัยมีศรัทธาใน พระพุทธศาสนา
มันเป็นรูปประโยคที่คล้ายภาษาอังกฤษ
In God we trust มันมี
Yeah.
preposition in คือใน
อืม
ประโยคโบราณเนี่ยมันต้องเป็นประโยคที่ซื่อๆ
อ่า
ประธานกริยากรรมแต่ที่ไม่ต้องมี preposition มีศรัทธาใน
อืม
มันเป็นประโยคของคนที่เหมือนกับอ่านภาษาอังกฤษมาจน ชิน
อืม
แล้วเวลาสร้างเป็นรูปประโยคขึ้นมาเนี่ยมันชินกับการ
แล้วก็แบบไม่รู้ตัวบางทีก็แบบ
ออก
ออกไปกลายเป็นรูปประโยค
ซึ่งประโยคนี้มีการตั้งคำถามมา30กว่าปีแล้วว่าทำไม พ่อขุนรามถึงมีสารแบบนี้ออกมาด้วยประโยคที่มันดู
modern มาก
ประหลาด ประโยคที่มันดูเหมือนคนอ่านอังกฤษมาเยอะนะฮะ
อืมอืม
คือเป็นประโยคที่ต้องคนที่อยู่ในโลกภาษาอังกฤษเท่านั้น
ที่จะรู้อะไรพวกนี้
หรือคนรุ่นใหม่ๆบางทีเราใช้รูปประโยคแบบฝรั่งแล้วเพราะเราชินกับ การดูหนังฟังเพลงการอ่านอะไรใช่ไหมครับ ต้องตอบอันนี้ให้ได้
ว่า
ว่า
มา
ทำไมมีประโยคที่ประหลาดแบบนี้
ผมว่าเราจบแบบแรงๆหนึ่งที กลเลข
เอาสักหนึ่งกลแล้วกันนะ
หนึ่งกล
ลายสือไทยเราประดิษฐ์พ่อขุนรามประดิษฐ์ลายสือไทยปี1826
1826
พุทธศักราช
พุทธศักราช1826
เราคงตัวเลขนี้ไว้นะ
อ่า
แล้วเราเปลี่ยนพุทธศักราชเป็นคริสตศักราช
AD
มันเป็นปีที่รัชกาลที่4ประดิษฐ์อักษรอริยกรรม
โคราชหรือว่า
อยุธยา
อยุธยา อุทัยธานีก็มี ชาวบ้านพื้นที่ตรงนั้นเขารู้เรื่องพวกนี้ มาตั้งแต่โบราณกาลต่อเนื่องเล่าต่อมาปู่ย่าตาทวดจริงหรือเปล่าหรือมันมาเริ่มตอนไหน